ลุงแมวไปดูวิดีโอของช่อง Spawn Wave มาแล้วนะครับ แล้วเขาก็พูดถึงว่าทำไมเครื่องเอ่อเล่นเกมพกพา พี ซี นะ เป็นแบบ Handheld พี ซี นะครับ สมัยนี้เนี่ยมันถึงราคาแบบสูงเหลือเกินนะ แบบสูงอย่างเช่นล่าสุดที่เราเห็นกันก็คือตัวเอ่อ Lenovo Legion Go Gen สอง ใช่ไหมที่โอ้โหราคาทะลุไปนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าไทยเนี่ยจะ สี่หมื่น กว่าๆ ไม่รู้จะถึง ห้าหมื่น หรือ สี่หมื่น ปลายๆ หรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าทำไมราคามันสูงเนอะ แล้วก็เริ่มมีคนพูดว่าเออจริงๆ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของมันน่ะ ตัว Steam Deck นะครับ จาก Valve เนี่ยทำไมถึงทำราคาได้แบบนั้นนะ แล้วทำไม จริงๆ ถ้าเรามองตั้งแต่ตัว ROG Ally อะไรต่างๆมาเนี่ย ราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะ ก็ลุงแมวก็เลยไปรีเสิร์ชมานะครับ ข้อมูลมาแล้วก็มาชวนคุยนะ แล้วก็อยากจะเปรียบเทียบคล้ายๆกับเป็นอุปมานะ เผื่อจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ Steam Deck เนี่ยเป็นเครื่องทำกาแฟแบบแคปซูลนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็คงพอทราบเนอะ เครื่องทำกาแฟแบบแคปซูลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รสชาติที่ดีที่สุดนะครับ แต่มันก็เป็นรสชาติที่โอเคใช่ไหม แล้วมันก็สะดวกสบายง่ายนะ แล้วถ้าเกิดเราดูราคาเครื่องชงกาแฟแคปซูลเนี่ยนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะ คือสมัยก่อนตอนแรกลุงแมวซื้อตอนแรกๆเนี่ยก็ แปดพัน ก็ถือว่าราคาสูง แต่ก็ไม่ได้สูงสุดๆนะ ปัจจุบันเนี่ยเหลือสัก สามสี่ พัน ก็มีแล้ว ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ทำไมก็ถึงขายเครื่องกาแฟทำกาแฟให้เราโดยที่ราคาแบบดีมากๆนะ แบบว่าเออไม่ต้องคิดเยอะนะครับในการซื้อนะ อันนี้ไม่รู้ว่าถ้าเป็น Steam Deck ที่เมืองไทยต้องคิดเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องหิ้วแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย Steam Deck ราคาดีมากประมาณหนึ่งนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็เพราะว่าตัว Steam Deck นะครับ ตัว Valve เองเนี่ยไม่ได้กะจะขายตัว เครื่องกาแฟให้เราแล้วก็ไม่ได้กะทำกำไรจากตรงนั้นนะ แต่เขาต้องการแคปซูลนะครับ เขาต้องการขายแคปซูลให้กับเรามาเรื่อยๆนะ เราบริโภคแคปซูลกาแฟให้ไหมวันละหนึ่งวันละสองแคปซูลเป็นประจำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สัดส่วนตรงนั้นเนี่ยก็เป็นกำไรเยอะพอสมควรนะ ซึ่งถ้าเรามองในโมเดลธุรกิจแบบนี้นะครับ Valve เนี่ยเขามี Steam นะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราซื้อ Steam Deck ไปชื่อก็บอกเนาะ Steam Deck การทำกำไรเนี่ยส่วนตรงมาไม่แน่ใจว่าส่วนตัว Steam Deck เองเนี่ยมีกำไรมากแค่ไหนแต่คิดว่าไม่เยอะเลยนะครับ อาจจะเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเนอะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกครั้งที่ท่านผู้ชมซื้อเกมบน Steam นะครับ Valve ได้สัดส่วน เอ่อหักเปอร์เซ็นต์ต่อเกมนะ ซึ่งก็พอไประยะยาว โอ้โห นี่ก็คือกินเรียบ สมมุติว่ายิ่งเป็นสายเราใช่ไหมสายยาดองเนอะมีอยู่ สองร้อย เกมอย่างเงี้ยก็โดนหักเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ Valve นะเข้ากระเป๋า อันนี้แหละครับที่เขาเล็งนะ แล้วเลยทำให้ตัว Steam Deck อ่ะเป็นเครื่องที่เอ่อเหมือนกับราคาประหยัดแล้วก็เป็นมิตร แต่แน่นอนอย่างที่ลุงแมวพูดนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นเครื่องชงกาแฟที่อร่อยที่สุดนะครับ รสเด็ดที่สุดแต่ก็ไม่ได้แย่ คือจุดนี้คือจุดที่โอเคสำหรับ Valve นะสำหรับ Steam นะต้องไม่ลืมว่าธุรกิจของ Valve แบบเนี้ยนะโมเดลธุรกิจของ Valve เนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกันเลยนะกับตัวของเอ่อ PlayStation นะแล้วก็ของตัว Nintendo นะครับ หรือว่า Xbox ก็ตามก็คือตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรสูงมากนะแต่ว่าคาดหวังว่าจะไปทำกำไรอีกชุดหนึ่งอะจากการได้หักจากค่าสัดส่วนขายเกมนะครับอันนี้คือกำไรแบบเป็นอย่างที่ว่านะคือเป็นเหมือนกับเครื่องทำกาแฟแบบแคปซูลนะแต่ถ้าเกิดเรามาดูของ เอ่อ ROG Ally นะ เอ็ม เอส ไอ Claw นะครับหรือว่า Lenovo แล้วก็ Aya Neo และอื่นอีกมากมายนะ One X Player อะไรต่างๆเนี่ยเขาเอากำไรมาจากไหนเนะคือแล้วมันจะเปรียบเทียบกับอะไรนะคือถ้ามองในแง่นี้เนี่ยเอ่อลุงมาคิดว่ามันเหมือนกับอู่รถซิ่งนะครับเราคิดอู่รถซิ่งเนี่ยไปคิดถึงว่าเป็นอู่แบบอู่เอ่อทั่วๆไปนะแต่ว่าให้ลองคิดถึงภาพแบบ Ferrari อย่างเงี้ยนะ Lamborghini อะไรที่เหมือนกับ เป็นอู่รถ high-end น่ะสิ่งที่เขาแน่นอนนะเพราะเพราะว่าวาวอ่ะ เอ่อเอา Steam Deck ออกมาใช่ไหมอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่า mass ไปแล้วนะเพราะนั้นสิ่งที่เครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี จากแบรนด์ต่างๆเนี่ยที่ออกมาขายนะครับสิ่งเขาต้องการเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำเอ่อเครื่องเล่นเกมพกพาที่มันเป็นสเปคเท่ากันเพราะไม่งั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยท่านผู้ชมว่าไปซื้อ Steam Deck ดีกว่าไหมใช่ไหมอ่าแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามต้องการทำเนี่ยคือเขาพยายามเสนอคุณค่าเรื่องอื่นและแน่นอนว่าราคาเนี่ยเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มาแข่งตลาดราคากับตัว Valve แน่นอนกับ Steam Deck แน่นอนเนาะเพราะว่าไม่งั้นก็ไม่ได้กำไรได้กำไรน้อยทำไปทำไมใช่ไหมอ่ะฉะนั้นคุณค่าที่เขาจะแข่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอื่นนะครับเขาก็เลยเสนอสิ่งที่เราจะรู้สึกว่าสำหรับบางคนก็จะรู้สึกว่าอืมมันจำเป็นหรือเปล่านะมันแพงไปหรือเปล่านะหรือมันสำคัญหรือเปล่านะแต่ว่าอันนั้นแหละคือเหมือนกับสิ่งที่เขาพยายามนำเสนอแล้วก็พยายามจะขายให้ได้เขาจะต้องแบบเสนอคุณค่าบางอย่างอ่ะที่ตัว Steam Deck ให้ไม่ได้นะครับแล้วก็ถามว่ามีลูกค้าไหมมีแน่นอนนะก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มนะครับที่ รู้สึกว่า เอ่อตัว Steam Deck เนี่ยมันให้ไม่ได้อยากจะได้ performance ที่ดีกว่านี้นะอยากจะได้ประสบการณ์ที่ดีกว่านี้ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะ แข่งอะไรกันบ้างนะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดมาดูในฝั่งที่เป็นเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี เนี่ยอันแรกคือเขาจะแข่งนะเรื่องการประมวลผลนะครับพวก performance นะที่แบบว่าของเราแรงกว่าอ่าอันที่สองนะคือคุณภาพหน้าจอนะครับเป็น OLED บ้างเป็น แอล ซี ดี เป็น Hertz เท่าไหร่นะครับ Hertz สูง Hertz ต่ำเท่าไหร่นะให้เราเลือกนะครับแล้วก็แน่นอนว่าระบบปฏิบัติการนะปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออถ้าเป็น ROG Ally มันก็จะมีเป็น Windows ใช่ไหมแต่เขาก็จะมีคล้ายๆกับเป็นแอปของเขาเนี่ยคลุมเข้ามาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยยังน่าสนใจนะว่าถ้าเป็นเอ่อ Xbox Ally เนี่ยนะที่กำลังจะออกอ่ะมาอยากรู้ว่าตัว โอ เอส ของ Xbox Ally ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยมันคือ Windows สิบเอ็ด นะที่ถูก Optimize มาให้รันบนตัว Handheld พี ซี ได้ อันเนี้ย Lenovo Legion เอ่อ Go Gen สอง จะได้หรือเปล่า เครื่องอื่นออกในอนาคตเนาะ เอ็ม เอส ไอ Claw รุ่นใหม่ออกจะได้ โอ เอส ตัวนี้ไหม หรือว่า จะถูกสงวนไว้สำหรับตัวคำว่ารุ่นที่มีคำว่า Xbox เท่านั้นนะ เช่น Xbox Ally Xbox Legion เอ่อ Legion Go เงี้ยเนาะหรือว่า Xbox แล้วก็ตามด้วย ชื่อ เอ็ม เอส ไอ อย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปในนี่คือการแข่งขันกันอีกอันหนึ่งเนาะแล้วก็แน่นอนนะเอ่อพวกฟีเจอร์เสริมนะครับที่น่าสนใจเช่น ถ้าในเคสของตัว Xbox Ally เนี่ยมันก็จะมีตัวที่จับให้ถนัดขึ้นถูกไหมอ่าหรือว่าจะยิ่งถ้าเราเห็นในตัว Legion Go สองเนี่ยมีเยอะมากเนาะถอดจอยได้ปุ่มเสริมหลายปุ่มมากนะครับเอ่อมีโหมดการเล่นหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความคิดสร้างสรรค์นะที่ประเดประดังกันเข้ามาเพื่อคล้ายๆกับชักชวนท่านผู้ชมเป็นคนซื้อนะทำไมเขาต้องทำแบบนี้ใช่ไหมแน่นอนนะว่าทำแบบนี้เพราะว่าในเมื่อเขาไม่สามารถสู้กับตลาดของตลาดราคาเนาะของวาวได้เขาก็ต้องไปตรงนี้แทนแล้วก็เสนอสิ่งอื่นที่เป็นคุณค่าที่จะโดนใจ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็จะโดนใจในแต่ละแบบใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมชอบจอมากๆเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ่อหรือว่าชอบ performance มากๆอาจจะรู้สึกว่า Legion Go Gen สอง มันน่าสนใจมากก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติท่านผู้ชมรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะลองเล่นแบบความลื่นๆของ โอ เอส แบบใหม่ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่า ROG Ally Xbox Ally น่าสนใจก็ได้นะครับ หรือว่าแม้แต่การที่ท่านผู้ชมจะรู้สึกว่า price point ก็เป็นสิ่งสำคัญตัว Steam Deck ก็อาจจะรู้สึกโอเคก็ได้ หรือแม้แต่เรามองแบบนี้กลับไปที่ Nintendo ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันนะ คือเขาก็จะมีจุดเด่นอะไรของเขาอยู่นะ เพราะนั้นสำหรับลุงแมวนะในฐานะที่เราเป็นคนชอบเล่นเกมแล้วก็ชอบเครื่องเกมนะครับ เออมันคงไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปบอกว่า อันนี้ดี อันนั้นไม่ดี เอ่อไปซื้ออันนี้ทำไมเนาะแต่ว่าน่าจะลองถามตัวเองมากกว่าว่าสิ่งที่เขาเสนอมาเนาะ มันมีอะไรนะครับ แล้วในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะท่านผู้ชมอยากจะได้แบบไหนกันแน่นะเอออันไหนที่เหมาะกับตัวท่านผู้ชมนะก็อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าอันไหนที่แมทช์ที่สุดนะคิดยังไงกับเรื่องเอ่อที่ชงกาแฟ แล้วก็คิดยังไงกับเรื่องอู่รถซิ่งตรงนี้บ้างนะก็พูดคุยมาสนุกสนุกได้นะครับผมโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ